วันที่2มาแล้วค่ะ วันนี้เราไปกันที่น้ำตกอู่ไหลค่ะ เช้ามานะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินเพื่อเติมพลังกันก่อน เรามาที่ร้านนี้ใกล้โรงแรมค่ะ ไม่รู้นะคะว่าคือร้านอะไรเราหาใน Google Map เป็นร้านแบบติ่มซำแล้วก็อาหารต่างๆที่ใกล้ที่สุดค่ะ เขามีแต่ภาษาจีนนะคะ เราต้องใช้ Google Translate แปลภาษาเอานะ ร้านนี้คนเข้าคิวรอเยอะมาก เราว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะทุกคน เขาทำกันสดๆให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องติ่มซำแล้วก็เสี่ยวหลงเปาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโรตีนะคะ ทอดเป็นอาหารเช้าของเขามีแทบทุกร้านเลยค่ะ เสี่ยวหลงเปาของเขามาแล้วค่ะ เราว่าแป้งแอบหนาไปนิดนึง ถ้าเป็นเจ้าอื่นที่ร้านดังๆเขาบอกว่าจะมีแบบแป้งบาง เดี๋ยวพาไปกินกันนะ เสร็จแล้วเรานั่ง MRT มาต่อรถเมล์เพื่อไปน้ำตกอูไหลค่ะ ใช้บัตรเดียวได้ทุกรถเลยอย่างที่เราบอก เราขึ้นต้นสายนะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ ขึ้นที่สถานีรถบัสกงกวงนะคะ สาย 849 นั่งไปยาวๆเกือบ 2 ชั่วโมงสุดสายไปเลยจ้า ออกจากเมืองมาแล้วเราก็จะเห็นธรรมชาติแบบนี้ อารมณ์เหมือนเรานั่งรถไปกาญจนบุรีอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ขึ้นเขามาแล้วค่ะ ถ้าเห็นสะพานแบบนี้คือใกล้ถึงแล้วนะ น้ำตกอูไหล นั่งจนถึงสุดสายจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านค่ะ น้ำตกตอนที่เราไปค่อนข้างน้อยนะ แต่น้ำก็สีฟ้าชัดเจนเลยค่ะ ขอหยุดแชะภาพกันสักหน่อยนะคะ พวกเรา4คนค่ะ มาถึงแล้วนั่งรถนานมาก เสร็จแล้วก็มาซื้อตั๋วขึ้นรถรางกันค่ะ เราจะนั่งรถรางแบบนี้ขึ้นเขากันนะคะ หรือใครสะดวกที่จะเดินก็เดินได้ค่ะ ค่ารถคนละ 50 บาท ก็นั่งชมวิวไปเลยลมเย็นๆนะคะ ประมาณ 18 องศาค่ะวันนี้ ถึงข้างบนแล้วค่ะ เราก็มาเดินตามหาคาเฟ่เจ้าดังนะคะ ที่มองเห็นน้ำตกแบบนี้เลยค่ะ วิวดีมากๆเลย ด้านนอกของเขาก็จะมีโซฟาสีขาวที่เห็นน้ำตกแบบนี้นะคะ คนฮิตถ่ายรูปกันมาก จริงๆมีนั่งเหมือนรถเมล์รางอะค่ะ ขึ้นไปข้างบนอีกแต่เราไม่ได้นั่งนะ เพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว วันนี้เราแอบมาช้า แล้วเราก็เดินดูหมู่บ้าน เดินชมน้ำตกไปถ่ายรูปกับสะพานแดง เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับนั่งรถสายเดิมกลับเข้าเมืองค่ะ มาต่อ MRT ค่ะ ซึ่งเราจะไปตลาดซื่อหลินเป็นตลาดกลางคืนกันต่อนะคะ ที่นี่มีทั้งของกินแล้วก็ของใช้มากมายขายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกกับตลาดนี้อีกทีนึงนะ จบแล้วค่ะกับภารกิจวันที่2 เราไปนอกเมืองก็จะใช้เวลาแทบทั้งวันอยู่ที่นอกเมืองเลย